กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้นะฮะมิคกี้เสียรถสวยและ RPM Auto Detailing ภูมิใจเสนอมากๆครับสำหรับสิ่งที่เห็นอยู่หน้าตอนนี้นะครับ Tesla Model Y ปี 2025 ตัวใหม่ล่าสุดนั่นเอง มาทำอะไรที่ร้านเรานะครับ แน่นอนครับ มีอยู่หลายสิ่งที่ร้านเราสามารถจัดให้ท่านได้หนึ่งเลยเรื่องของการติดฟิล์มใสกันรอย ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกครับที่ลูกค้าใกล้บ้านก็มาเลือกทำที่นี่กันสำหรับคันนี้นะครับเป็นแบบ full option นะครับ พามาดูกันใกล้ๆครับว่านี่คือติดแล้วนะครับ มันก็จะมีบ้างนะที่ให้เห็นว่าตามขอบอยู่ตรงไหน แต่ว่าอย่างที่บอกนะครับ ของเราจะไม่ใช่เป็นงานที่ตัด pattern เราจะเป็นงานตัดมือทั้งคัน เพราะนั้นขอบ curve เนี่ยมันจะค่อนข้างพับได้ค่อนข้างเยอะกว่านะครับเห็นมาตรงนี้ก็จะมีนี่จะเห็นชัดเลยไหมเนี่ยตรงนี้ก็ต้องคอยเก็บงานบ้างนะครับ อันนี้ยังไม่เสร็จเรียบร้อยดีนะครับจะมีตรงนี้นี่ครับ ตรงนี้เราก็แปะให้ด้วยนะ สวยงามมากๆสำหรับคันนี้เป็นตัว High Performance นะครับ รถ Tesla Model Y ก็จะ สวยงามที่ท่านเห็นนะตอนนี้แหละครับ ตัวนี้ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ใหม่ล่าสุดจริงๆ แล้วก็อย่างที่เห็นนะ เรียบร้อยสวยงามพร้อมที่จะส่งกันแล้วนี่ชิ้นนี้ใหญ่มาก ถ้าเป็นตัว High Performance เนี่ยตัวนี้ก็จะเห็นชัดครับมันจะมีสัญลักษณ์ตรงนี้อยู่นะครับสำหรับใครที่กำลังจะออกรถรุ่นนี้นะครับ ก็ บอกได้เลยว่าใหญ่พอสมควรรถครอบครัวจะเป็น SUV เอานะฮะก็สำหรับ รถไฟฟ้า 100% สัญชาติอเมริกันคันนี้นะฮะบอกเลยว่าสวยงามจริงๆสำหรับใครที่สนใจทำการติดฟิล์มใสกันรอยเคลือบแก้วนะครับ ติดต่อสอบถามนะครับ มาดูงานกันก่อนได้มิคกี้เสียรถสวยยินดีให้บริการวันนี้สวัสดีครับ